มานี่เลย มาเลยมา ไม่ต้องมาทำหางส่ายมา ยังอีกมานี่ มานี่ มานี่เลยมา เพชร เพชรมานี่ ไอ้เพชร มานี่เดี๋ยวนี้มาเลย มานี่เลย ยัง เพชร มา มานี่เดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ มายัง มานี่เดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ มา มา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 เลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ให้มันรู้เรื่องมั่งเออขึ้นไหล